สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีภาพผลงานของหน่วยหนังกลางแปลง อีกหนึ่งหน่วยนะครับ มาจัดทำเป็นเรื่องราว แล้วก็เป็นการแนะนำหน่วยหนังกลางแปลง อีกหนึ่งหน่วยนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็ตั้งอยู่ที่บ้านกระนวนนะครับอำเภอชำสูงจังหวัดขอนแก่น หน่วยนี้ก็คือโบโบซาวด์ภาพยนตร์นะครับ สำหรับภาพประกอบคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของหน่วย โบโบซาวด์ด้วยนะครับ ที่ได้ส่งภาพผลงานของท่านนะครับ มาทาง แชท เพจ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็ทางผมก็ได้ทำคลิป แนะนำหรือรีวิวหน่วยหนังของท่าน ให้แล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ สำหรับ ทีมงานโบโบซาวด์ภาพยนตร์ อำเภอชำสูงจังหวัดขอนแก่นนั้นก็ เป็นหน่วยหนังนะครับ น่าจะเป็นหน่วยน้องใหม่นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับ ในหน้างานปีนี้นะครับ ก็มีหนังใหม่ๆนะครับ ไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพ กันหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยหนังฝรั่งหนังจีนนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อของโบโบซาวด์ภาพยนตร์นั้นทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิป ให้เหมือนเดิมนะครับ ตามปกติทุกหน่วยนะครับ ซึ่งแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในเขตขอนแก่นนะครับ อยากจะจ้างหนังกลางแปลงสักจอหนึ่งไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับโบโบซาวด์ภาพยนตร์ อำเภอชำสูง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นหน่วยหนัง อีกหนึ่งหน่วยนะครับในขอนแก่นนะครับ ซึ่งปกติแล้วในจังหวัดขอนแก่นนี้ก็มีหน่วยหนังอยู่หลายหน่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเก่าหน่วยใหม่นะครับ แต่ก็มีหน่วยที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหน่วยไหนนะครับ อยากจะให้ช่องเราแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงให้ก็ ทักแชทมาที่เพจทาง Facebook ของเรานะครับ ส่งภาพผลงานของท่านนะครับ หรือไม่ก็เป็นคลิป สั้นๆ เล็กน้อยนะครับ ส่งมาทางช่องเราจะ จัดทำคลิป แนะนำหน่วยหนังกลางแปลงให้นะครับ สำหรับเรื่องราวของโบโบซาวด์ภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบการนำเสนอของช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ